สวัสดีค่ะ
พวกเราคือทีมสืบสวนคดีสุดลึกลับ
จากโรงเรียนพญาไทสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากรุงเทพมหานครค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงรุ่งอรุณกระเป๋าทอง หรือยี่หว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงพัฒนันท์ศรีเบญจโรจน์หรือใบบัวค่ะ
สวัสดีครับกับผมเด็กชายคาริยอดทิพุไทย หรือเสียครับ
อำนวยการฝึกซ้อมโดย ดร.พิรุณชัยพิเดช ผู้อำนวยการโรงเรียนพญาไทค่ะ
เอ๊ะ ใบบัว นี่มันกี่โมงแล้วเนี่ย ทำไมยี่หว่ายังไม่มาอีกเนี่ย
น่าจะรถติดมั้ง เดี๋ยวก็คงมาแหละ
ว่าแต่ใบบัวกำลังทำอะไรอยู่หรอ
กำลังหาข้อมูลบางอย่างอยู่น่ะ
นี่นี่นี่พวกเธออะคงจะพอทราบมาบ้างแล้วใช่ไหมเคสบ้านเศรษฐีที่ถูกโจรกรรมเพชรโบราณ ราคาเนี่ยสูงยิ่งกว่าตึกใบหยกอีก ที่มันหายไปในวันงานเลี้ยงเมื่อบ่ายนี้
ตอนนี้พวกเราหาหลักฐานมาได้ส่วนหนึ่งแล้วแหละ แต่เซียก็ยังสงสัยอยู่เหมือนกัน ว่าจะเชื่อมโยงจากหลักฐานไปหาคนร้ายได้ยังไง
เริ่มที่เราก่อนนะ ในสถานที่เกิดเหตุพบขวดน้ำที่มีน้ำสีชมพูครึ่งหนึ่งอยู่บริเวณหลังโคมไฟ แล้วก็ยังพบแผ่นพลาสติกใสที่มีรูวางอยู่แถวนั้น แต่ที่น่าสงสัยคือแผ่นพลาสติกใสเนี่ยมีขนาดเท่ากับปากขวดเลย มันน่าจะเกี่ยวข้องกัน
เออจริงงั้นเราเนี่ยมาลองช่วยกันคิดไหมคะว่า มันจะพอมีวิธีใดบ้างไหมนะที่จะใช้ขวดกับน้ำเข้ามาใช้ในการโจรกรรมเพชรครั้งนี้ได้บ้างล่ะ
เอ
อ๋อ เป็นไปได้ไหมว่าโจรจะนำเพชรใส่เข้าไปในหลอดปิดส่วนหัวท้าย แล้วนำหลอดดันเข้าไปในรูปากขวด คล้ายการทดลองที่พวกเราเคยทดลองกันสมัยเด็กๆ เรียกว่าน้ำทรงพลัง
ฮะ หนามทรงพลัง
อ๋อจำไม่ได้อะค่ะ
ฮึนึกและเชียร์ต้องจำไม่ได้ งั้นเดี๋ยวเรามาทดลองกันดีกว่า
โอเคค่ะ
จัดไป
อย่างแรกเตรียมขวดน้ำที่มีน้ำอยู่ครึ่งหนึ่ง
นี่ค่ะมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
แล้วก็อย่างที่สองแผ่นพลาสติกใส แล้วก็หลอดที่ปิดส่วนหัวท้าย
รอสักครู่หนึ่งนะคะ
นี่ครับ เอามาให้แล้ว
แล้วขั้นตอนเนี่ยเป็นยังไงเหรอคะ
โจรเนี่ยน่าจะนำแผ่นพลาสติกใสวางไว้อยู่บนปากขวด แล้วคว่ำขวดลง เด็กยี่หวาช่วยพี่ดันหลอดหน่อยนะคะ
ได้เลยค่ะ
สู้ๆนะใบบัว
พี่หวาตื่นเต้นไม่ไหวแล้วค่ะ
ทุกคนครับมาเอาใจช่วยใบบัวกันหน่อยนะครับ
ได้แล้ว
อุ้ย
ไปเลยนะคะ
โอเคค่ะ ช่วยพี่ดันหลอดหน่อยนะ
เอ๋มันจะเข้าไปได้จริงเหรอเนี่ย ว้าว
สองสาม
เฮ้ย
เฮ้ย
มันเข้าไปได้ยังไงกันเนี่ย อย่างนี้โจรที่พวกเรากำลังสืบอยู่เนี่ย คงไม่ใช่โจรที่กระจอกใช่แล้วแหละ
แล้วน่าสนใจไหมคะว่าหลอดเข้าไปในขวดได้ยังไง มานี่ มานี่ จะอธิบายให้ฟัง เพราะ
เพราะ
วิทยาศาสตร์มีคำตอบ
วิทยาศาสตร์มีคำตอบ
ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่า
ว้า
ความดันอากาศภายในและภายนอกของขวดแตกต่างกัน อากาศในขวดน้อย ความดันอากาศก็จะยิ่งน้อยไปด้วย แต่ภายนอกของขวดมีความดันอากาศที่มากกว่า ก็จะช่วยดันหลอดเข้าไปในขวดได้นั่นเอง แต่ไฮไลท์อีกอย่างคือแผ่นพลาสติกใสที่นำมาปิดบนปากขวด พอคว่ำขวดลงน้ำกลับไม่ไหลออกมา ก็เป็นความรู้ที่เกี่ยวข้องกับแรงตึงผิวของน้ำที่ดูดแผ่นพลาสติกใสไว้ จึงทำให้น้ำไม่ไหลออกมานั่นเอง
อ๋อ เข้าใจแล้ว มันเป็นเรื่องของการนำความรู้มาใช้นั่นเอง ว่าแต่เราจะนำความรู้ที่ใบบัวพูดไปเนี่ยมาใช้ให้เป็นประโยชน์ได้อย่างไรบ้างล่ะครับ
เอาจริงนะ มันอยู่ในชีวิตประจำวันของพวกเราเลย เคยดูโฆษณาครีม เซรั่ม ที่เขาใช้หลอดดูดขึ้นมาไหม ไอหลอดดูดนั่นน่ะใช่เลย หรือตอนที่แม่ให้ไปล้างตู้ปลา แล้วนำสายยางไปดูดอากาศ เพื่อนำน้ำออกมาจากตู้ นั่นก็ใช่ แป้นยางที่ดูดกับกระจก เพื่อให้สิ่งของติดกับกระจก นั่นก็ใช่
ว้าวว้าววิทยาศาสตร์เนี่ยอยู่รอบตัวเราจริงๆค่ะ แต่กลับมาที่คดีของเราดีกว่า งานมันก็ด่วนนะคะ ตอนนี้ยี่หวาก็จะสงสัยแล้วสิคะว่าถ้ามันเป็นแค่น้ำเปล่าธรรมดาธรรมดาเนี่ย คนในงานก็ต้องมองสิ่งของที่อยู่ในขวดสิคะ หรือว่ามันจะเกี่ยวข้องกับผงแคลเซียมคลอไรด์ที่หล่นอยู่แถวนั้นคะ
พี่ว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องนะคะยี่หวา แต่หน้าที่หลักๆของพวกเราทั้ง3คนคือ หาข้อสรุปจากหลักฐานที่เรามี และแสดงเหตุผลให้มันสอดคล้องกันค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าเราตั้งต้นความรู้เรื่อง indicator และโยงไปหา indicator ที่ทำให้น้ำเปลี่ยนสีได้ล่ะ เอ อ๋อ ก็มีฟีนอฟทาลินที่จะทำให้สารประเภทเบสเปลี่ยนเป็นสีชมพูได้นะ
เราว่าเอาแบบชัวร์ๆเลยดีกว่า ทดลองเลยมา เดี๋ยวเราช่วย
ยี่หวาเตรียมบีกเกอร์ใบใหญ่ให้เราหน่อยนะ
ได้เลยค่ะ
ส่วนใบบัวเตรียมสารละลายฟีนอฟทาลินกับสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ให้เราด้วยนะ
ได้เลย
อ๋อ ลืมไปอย่างหนึ่งยี่หวาเตรียมผงแคลเซียมคลอไรด์แบบที่พบในที่เกิดเหตุให้เราด้วยนะ
โอเคค่ะ
นี่นะเซีย
นี่ค่ะแคลเซียมคลอไรด์แบบที่พบในที่เกิดเหตุ
ชักจะน่าสนุกแล้วสิ โจรมันจะมีขั้นตอนอย่างไรบ้างคะ
โจรน่าจะเทสารละลายฟีนอฟทาลินลงในสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ครับ โดยโจรจะเทสารละลายฟีนอฟทาลินโซเดียมไฮดรอกไซด์เข้าไปด้วยกันก่อนครับ
นี่ ตื่นเต้นไม่ไหวแล้วค่ะ
จะเกิดขึ้นอะไรไหมคะ
และโจรจะตามด้วยฟีนอฟทาลินครับ
อุ้ย
ดูนี่สิ สีเปลี่ยนเป็นสีสวยเลยเนาะ
ใช่ใช่
งั้นเราลองเติมแคลเซียมคลอไรด์แบบที่พบในที่เกิดเหตุดูนะ
โอเคค่ะ
เติมเลยเติมเลย
เกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย
อุ้ย คนเลยคนเลย
เฮ้ย จากน้ำธรรมดา เปลี่ยนเป็นนมชมพูเลยค่ะ อะไรกันเนี่ย
มานี่ มานี่ มีอะไรจะบอก เพราะวิทยาศาสตร์มีคำตอบ
วิทยาศาสตร์มีคำตอบ
ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่า
ว้า
ฟีนอฟทาลินที่เป็น indicator จะเปลี่ยนไปเมื่อค่า pH ที่เปลี่ยนแปลงไป โดยฟีนอฟทาลินจะมีการเปลี่ยนสีจากสีใสเป็นสีชมพูในช่วง pH 8.8 จนถึง pH 10 นั่นเอง แล้วเมื่อเราเติมแคลเซียมคลอไรด์เพิ่มลงไปอีก จึงทำให้น้ำยิ่งเหมือนนมชมพูมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ
อ๋อ ยกตัวอย่างซะเข้าใจเลย ว่าแต่เราสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไรบ้างคะ
เราสามารถนำไปแยกสารประเภทกรดเบส เช่นโซเดียม เช่น น้ำยาลดกรด วิตามินซี น้ำอัดลม อะไรประมาณนี้แหละ
มาถึงตรงนี้แล้วทำให้นึกได้เลยค่ะว่าโจรเนี่ยคงถือเครื่องดื่มสีชมพูออกไป คนในงานจึงมองไม่เห็นสิ่งของที่อยู่ข้างใน แต่ตอนนี้พี่หวาก็ยังสงสัยนะคะว่า เพราะเหตุใดโจรขโมยเพชรจึงสามารถเข้ามาในงานเลี้ยงได้ เพราะเป็นงานเลี้ยงแบบส่วนตัวส่วนตัวขนาดนี้
จริงด้วย เพราะก่อนเข้างานต้องมีการเซ็นชื่อทุกคน แต่ก็ไม่พบร่องรอยหลักฐานของบุคคลภายนอกนี่คะ
แต่ยี่หวาเนี่ยไปแอบได้ข้อมูลมานะคะว่าจำนวนของผู้ร่วมงานเนี่ยไม่ตรงกับจำนวนจานอาหารที่ถูกเสิร์ฟค่ะ
ฮะ ไม่ตรงกัน แล้วเราจะมีวิธีใดบ้างล่ะคะที่สามารถรู้ได้ว่า โจรอยู่ในงานเลี้ยงแบบส่วนตัวส่วนตัวขนาดนี้
เฮ้ยแก มันก็มีปากกาแบบลบหมึกได้ไง แบบที่เราใช้กันนี่แหละ
อ้าว ถ้ามันลบชื่อมันไปแล้ว เราจะรู้ชื่อจริงของคนร้ายได้ยังไงล่ะ อีกอย่างหนึ่งนะ ในกล้องวงจรปิดที่พวกเราดูกันเนี่ย ก็ไม่เห็นมีใครทำท่าทีลบหมึกปากกาเลยนะ
คงต้องพิสูจน์ใช่ไหม งั้นพี่ใบบัวขอเชิญท่านผู้กล้ามาหนึ่งท่านค่ะ เพื่อมาพิสูจน์หลักฐานกับพวกเราในวันนี้ ขอตัวแทนหนึ่งคนค่ะ
มีใครอยากมาเป็นผู้กล้าไหมคะ เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
ขอหนึ่งท่านเท่านั้นนะครับ
เชิญเลยค่ะ
เชิญด้านนี้เลยค่ะ เชิญด้านนี้เลยค่ะ
เชิญด้านนี้เลยครับ
เชิญด้านนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้กล้ามีชื่อว่าอะไรคะ ชื่อปินใช่ไหมคะ
ขออีกรอบนึงนะครับ ชื่ออะไรนะครับ ขออีกรอบนึงครับ
ชื่อปินครับ
และขั้นตอนต่อไปนะคะยี่หวาเนี่ยจะให้พี่เซย่าและท่านผู้กล้า เขียนชื่อลงไปบนกระดาษแผ่นนี้โดยปากกาลบได้ค่ะ เขียนเลยค่ะ เขียนเลยค่ะ
เขียนให้เต็มหน้ากระดาษเลยนะคะ เขียนตัวใหญ่ๆด้วย
เขียนเลยค่ะ
เดี๋ยวจับให้นะคะ
ค่อยๆเขียนนะคะ
เขียนให้เต็มเลย
ท่านผู้กล้าเขียนเรียบร้อยแล้วยังคะ และขั้นตอนต่อไปยี่หวาเนี่ยให้พี่เซย่าและท่านผู้กล้านำกระดาษที่เราได้เขียนชื่อไว้เมื่อสักครู่นี้ไปให้ความร้อนผ่านหลอดไฟทั้งสองดวงนี้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้เลยค่ะ
เดี๋ยวท่านผู้กล้าถือ เดี๋ยว ถืออันนี้ให้หน่อยนะคะ แล้วก็นำหลอดไฟเนี่ยไปถูตรงบริเวณที่ท่านผู้กล้าเขียนเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ถูๆเลยค่ะ
เดี๋ยวช่วยถือนะคะ
ค่อยๆลงนะคะ
หายไปแค่ 2-3 ตัว
ตัวค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
เกิดการเปลี่ยนแปลงไหมคะ
เดี๋ยวรออีกสักครู่หนึ่งนะคะ
โห ใบบัว ของเราเริ่มหายไปแล้วแหละ
เดี๋ยวรอท่านผู้กล้าสักแป๊บหนึ่งนะคะ
ท่านผู้กล้าได้ไหมครับ โอเค งั้นเราพอแค่นี้กันก่อนนะครับ
ว่าแต่ว่าทำไมตัวหนังสือที่ท่านผู้กล้าเขียนไปถึงหายไปล่ะคะ
ยังค่ะ ยังไม่พอนะคะพี่ใบบัว น้องยี่หวาเนี่ยยังมีความมหัศจรรย์ยิ่งกว่านั้นอีกค่ะ
หา ยังไม่หมดอีกเหรอครับน้องยี่หวา แค่นี้พี่ก็ตื่นเต้นไม่ไหวแล้วครับ แล้วขั้นตอนต่อไปเป็นยังไงเหรอครับ
และต่อไปนะคะ จะให้พี่เซย่าและท่านผู้กล้านำครีมคีบน้ำแข็งแห้งขึ้นมา แล้วถูไปที่หมึกค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้เลยค่ะ
ท่านผู้กล้าห้ามใช้มือจับน้ำแข็งแห้งนะคะ ใช้ครีมคีบน้ำแข็งแห้ง แล้วไปถูบริเวณที่เขียนไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ที่มันหายไปเมื่อกี้
ค่อยๆถูนะคะ
ถูเลยค่ะ ถูเลยค่ะ
ถูเลยค่ะ
ระวังนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะเนี่ย
เกิดการเปลี่ยนแปลงไหมคะท่านผู้กล้า
ค่อยๆถูนะคะ
โห ใบบัว สิ่งที่เราเขียนไว้มันเริ่มกลับมาแล้วแหละ
แล้วของท่านผู้กล้าล่ะคะ กลับมาไหมคะ
เริ่มกลับมาแล้วค่ะ
เริ่มกลับมาไหมครับ
เริ่มกลับมาแล้วครับ
โอเคค่ะ
ยี่หว่าคะ แล้วทำไมที่ท่านผู้กล้าเขียนไปเมื่อสักครู่นี้ แล้วเอาไฟไปลนเพื่อให้ความร้อนโดนกระดาษ แล้วก็หายไป แล้วก็กลับมาอีกรอบล่ะคะน้องยี่หว่า
น้องยี่หวามีคำตอบค่ะ แต่ก่อนอื่นเราต้องขอขอบคุณท่านผู้กล้าที่ได้ขึ้นมาร่วมกิจกรรมกับเรา เรามีของรางวัลเล็กๆน้อยๆให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เชิญทางด้านนี้เลยนะครับ
เชิญเลยค่ะ
ว่าแต่ว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ได้จริงๆล่ะคะน้องยี่หวา
ได้สิ มานี่ มานี่ จะอธิบายให้ฟัง
เพราะ
เพราะ
วิทยาศาสตร์มีคำตอบ
วิทยาศาสตร์มีคำตอบ
ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่า
ว่า
ปากกาลบได้อันนี้มีน้ำหมึกพิเศษที่ชื่อว่า Thermochromic Ink ซึ่งมีองค์ประกอบอยู่ 3 ส่วนคือ 1. น้ำหมึก 2. คือสารที่ทำให้น้ำหมึกปราก กดและ 3 คือสารที่ทำให้น้ำหมึกเปลี่ยนสีเมื่ออุณหภูมิเปลี่ยนไปค่ะ หากบริเวณที่เราใช้น้ำหมึกเขียนเนี่ยมีอุณหภูมิ 50-60 องศาเซลเซียส ก็จะทำให้องค์ประกอบส่วนที่ 1 และ 2 แยกจากกัน พี่ๆก็จะเห็นได้จากตอนที่เรานำกระดาษไปวางที่หลอดไฟนั่นเองค่ะ นึกออกไหมคะ ตอนเรานำยางลบไปถูที่กระดาษ ก็จะเกิดการเสียดสีจนเกิดความร้อนขึ้น จนทำให้หมึกของปากกาเนี่ยหายไป ทั้งที่ความจริงแล้วหมึกก็ยังคงอยู่นะคะ เพียงแค่เปลี่ยนให้เป็นโปร่งแสงจนดูเหมือนว่าหมึกถูกลบออกไปเท่านั้นเองค่ะ
แล้วที่น้องยี่หวาให้พี่เซย่าและท่านผู้กล้านำน้ำแข็งแห้งไปถูตอนหลังจากหมึกหายไปแล้วล่ะคะ มันเกิดขึ้นได้ยังไงคะ พี่งงไปหมดแล้วค่ะ
มันเกิดจากกระบวนการ reversible reaction หรือที่เราเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้เพราะน้ำแข็งแห้งมีอุณหภูมิติดลบ 78.5 องศาเซลเซียส เมื่อเรานำน้ำแข็งแห้งไปถูที่หมึก ก็จะทำให้อุณหภูมิเนี่ยลดลงจนทำให้หมึกกลับคืนมาได้ไงล่ะคะ
อ๋อ ทีนี้ก็ง่ายแล้ว แค่นำน้ำแข็งแห้งไปถูกับใบเซ็นชื่อ แค่นี้ก็จะรู้ชื่อจริงของคนร้ายแล้วแหละ แต่ก็นะ ถ้าคนร้ายใช้ชื่อปลอมขึ้นมาเลยยังจะพอมีวิธีอื่นอีกไหมครับน้องยี่หวา
อ๋อ ยี่หวานนึกออกแล้วค่ะ การพิสูจน์ลายนิ้วมือเนี่ยแหละคะโดยลายนิ้วมือเนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อมือของเราสัมผัสกับวัตถุ หรือเรียกว่าลายนิ้วมือแฝง เป็นลายนิ้วมือที่มองเห็นด้วยตาเปล่า ซึ่งอาจเกิดจากเหงื่อและไขมันที่ติดอยู่บนเส้นรูขุมขนบนนิ้วมือค่ะ
ภารกิจจับโจรของพวกเราทั้ง3คนในวันนี้น่าจะเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วแหละ
และได้วิธีการที่คนร้ายนำเพชรออกไป และเราได้ชื่อของคนร้าย เพราะคนร้ายคิดว่าหมึกเนี่ยจะหายไปครับ และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ คือลายนิ้วมือของคนร้าย เพราะคนร้ายคิดว่า ลายนิ้วมือเนี่ยคงจะไม่ติด และได้จับไปบนขวดน้ำซึ่งเป็นหลักฐานของพวกเราทั้งสามครับ คดีนี้นอกจากจะท้าทายแล้ว ยังทำให้เราได้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์เยอะเลยเนาะ
ใช่ใช่
สำหรับวันนี้พวกเรายอดนักสืบทั้ง3คนก็ได้ทำภารกิจเสร็จสิ้นลงแล้ว พวกเราอยากจะกล่าวคำว่า
Mission complete
Mission Complete ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอบคุณและสวัสดี
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ A05 จากโรงเรียนพญาไทครับ นักนิติน้อยของพี่อ่ะ3คนยืนตรงหน้าเวทีเลยลูก เชิญคณะกรรมการได้เลยครับ ถามตอบ 5 นาทีครับ
โอเค สวัสดีครับน้องๆ
สวัสดีค่ะ
ครับ พี่มีคำถามว่า เมื่อกี้เนี้ยเราพูดกัน เยอะมากเลยอ่ะก่อนจะไปถึงคำถามชื่นชมกลุ่มนี้ว่ากลุ่มเนี้ยเป็นกลุ่มแรกที่ใช้เวทีได้ค่อนข้างคุ้ม เออ
ค่ะ
คำว่าคุ้มคือจริงๆแล้วไฟมันอยู่ถึงนู่นเลยเนาะเราเดินไปไหนก็ได้อย่างเงี้ยครับมันทำให้มองเห็นได้ง่ายขึ้นกว่าการกระจุกตรงกลางเนาะทีเนี้ยพี่ถามนิดนึงว่าเวลาที่เราจะต้องอธิบายข้อมูลเยอะๆอะครับเวลาที่เรา ให้ความรู้ผู้ชมอย่างเงี้ย เราจำยังไงอ่ะ
ก็ทำความเข้าใจค่ะ แล้วก็ค่อยๆพูดออกมาตามที่ตัวเองเข้าใจเลยค่ะ
อือหือ
แล้วก็ไปเช็คอีกรอบว่าถูกหรือเปล่า
อืมอืมทั้งสามคนใช้วิธีเดียวกัน
ใช่ครับ
โอเคทีนี้ จากเมื่อกี้ครับมันมีอันที่เราต้องผสมสารเนาะ
ใช่ครับ
ทีเนี้ยครับ โต๊ะของเราอะระดับโต๊ะมันอยู่แทบจะ หัวของพี่ๆเลยเนาะของกรรมการเลยทีเนี้ยมุมสายตามันเลยกลายเป็นมุมแหงน อย่างเงี้ยเนาะทีนี้เมื่อกี้เราจำได้ไหมว่าเราเอาไปผสมกันตรงไหน ตรงไหนของโต๊ะ
ตรงฝั่งนี้ครับ
อ่ะ พี่มองไม่ค่อยเห็นเพราะว่าปริมาณมันก็น้อย ทำยังไงถึงจะทำให้เห็น
วางไว้ตรงแถบด้านหน้าครับเพราะว่าถ้าวางไว้ตรงนี้มันจะเป็นมุมสายตาที่มองไม่เห็นครับ
อือหืออือหือดีถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวถ้ามีโอกาสครั้งต่อไปเนาะพี่อยากให้เราคำนึงถึงมุมของกรรมการแล้วก็คนดูด้วยเนาะ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณสำหรับคำแนะนำค่ะ
ครับ
กิจกรรมน้ำทรงพลังอะค่ะ หนูจะพยายามอธิบายในเรื่องของการใช้หลอดเพื่อจะใช้เป็นตัวแทน เพชรใช่ไหมที่จะดูดเข้าไป
อ๋อมันในหลอดอะค่ะจะมีเพชรซ่อนไว้แล้วก็ปิดส่วนหัวท้ายค่ะ
แล้วในหลอดนั้นมีอย่างนั้นจริงๆปะ
ตามสถานการณ์มีครับ
แต่ตอน
แต่ตอน
แล้วหนูใช้อะไรเป็นตัวแทนของเพชรที่อยู่ในหลอด
ลูกปัดค่ะ
ลูกปัด ปิดแล้วเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ
โอเคเพราะว่าตรงนั้นน่ะ ยังไม่ได้อธิบายชัดเจนเนาะแล้วก็ ตอนที่แสดงอ่ะมันชัดเจนไป กรณีที่ว่าหนูดันเข้าไป คือถ้า มันแสดงได้โดยไม่ใช่ลักษณะของการดันจริงๆอาจจะลดขนาดของหลอดแล้วก็แสดงให้ชัดเจนว่าในภายในหลอดเนี่ยคุณอาจจะบรรจุอะไรถั่วแดงหรืออะไรก็แล้วแต่ ให้มันชัดแล้วก็แสดงให้เห็นว่าเราการที่แรงดันที่มันเกิดดันหลอดเข้าไปไม่ได้จะเกิดจากการที่เราดันเพราะลักษณะการนำเสนอเนี่ยมันให้เห็นว่ามันเป็นการดันเข้าไป เนาะต้องอาจจะต้องลองปรับดูว่าจะทำยังไงแล้วให้ ถ้าไม่ใช้หลอด ใช้เม็ด อะไรนะถั่วแดงข้าวหลวงขนาดใหญ่เลยไปเลยได้ไหม จะได้คือเราพิสูจน์ในแง่ที่ว่า แรงดันของน้ำเนี่ย มัน แรงดันของอากาศเนี่ยมันดันไอตัวนี้เข้าไปได้จริง เนาะเพราะว่าพอใช้หลอดปุ๊บมันตีความได้หลายประการว่าหนึ่งหลอดนั้นอาจจะกลวง เนาะน้ำหนักไม่มีอะไรเงี้ย การพิสูจน์ตรงนี้มันก็จะทำให้ผู้ชมเนี่ยอาจจะไม่ เก็ตว่า มันเป็นจริงหรือเปล่า นะคะ ปรับตรงนี้ได้ก็จะทำให้การนำเสนอเนี่ยมี ผู้ชมมีความเชื่อมั่นว่าอันเนี้ยจริง นะไม่ใช่หลอดกลวงๆอะไรเงี้ยในความรู้สึกนะคะ
ขอบคุณค่ะ
หมดยังคะ ก็ สรุปว่าจับโจรได้ไหมคะ ได้แล้วใช้วิธีไหนในการจับโจรนะคะ
หาหลักฐานเช่นพวกลายนิ้วมือ อะไรประมาณนี้ครับ
คือจากสมมุติฐานที่ทดลองมาตลอดเลยแล้ววิธีการจริงๆอ่ะการจับโจรได้จริงๆคือ การทดลองไหนอะคะที่จับโจรได้จริงๆ
การทดลองที่เกี่ยวกับ ปากกาครับ
ปากกา
จะได้รู้ชื่อจริงของคนร้ายแล้วก็ได้ลายนิ้วมือของคนร้ายด้วยครับ
เพราะ
แล้วลายนิ้วมือก็คือ ยังไม่ได้พิสูจน์ <laughs> ยังไม่ได้พิสูจน์เลยใช่ไหมคะ เวลาไม่ทันใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ถามคำถามเดิม <laughs> ซ้อมกันนานไหมสามคน
ซ้อมประมาณ 2สัปดาห์
สองสัปดาห์
2 สัปดาห์โอ้โหใช้เวลาน้อยเนาะก็ถือว่าก็ดีแล้วนะครับก็ลักษณะ
ครับ
character ของน้องแต่ละคนก็เหมาะสมดีเนาะแล้วก็ เป็นทีมดีนะครับประมาณนี้นะครับแต่ว่านั่นแหละก็เหมือนทุกๆทีมแหละก็อยากจะให้แนะนำว่าให้ซ้อมกันบ่อยๆเนาะหาเวลาว่างหลังจากเรียนเนาะ มาซ้อมกันนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับผมโอเคครับขอบคุณคณะกรรมการทั้ง 4 ท่านนะครับ แล้วก็ขอเสียงปรบมือให้กับทีม A05 จากโรงเรียนพญาไทอีกครั้งครับ